สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีตัวปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติยี่ห้อ HUGLU นะครับจากประเทศตุรกี XR7 Plus นี่นะครับกระบอกนี้เลย ปืนปลอดภัย นะปลดแมกกาซีนนะครับ ค้างลูกเลื่อนนะครับ ตรวจสอบดูให้ดีว่าไม่มีกระสุนนะครับปืนปลอดภัย นะฮะเป็นปืนที่ดูรูปทรงแล้วสวยมากๆนะครับ บอกเลยว่ามีความสวยงามในตัวปืนเนี่ยดีมากๆเลยนะสไตล์ก็คือเป็นหุ่นสงครามนะครับ M4 นะฮะนี่นะครับทางด้านขวาของตัวปืนก็จะมีโลโก้นะครับของยี่ห้อปืนก็คือ HUGLU นะครับนะฮะ ไอ้เจ้าตัวแบรนด์นี้นะครับ ความน่าสนใจก็คือเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่ นะมากๆนะครับ ตั้งแต่ปี 1914 นะฮะตัวโรงงานนะครับที่สร้างขึ้นมา คล้ายๆกับเป็นสหกรณ์นะครับ ย่อมๆของหมู่บ้านนะครับ โรงงานต่างคนต่างก็มีความสามารถพิเศษนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำชิ้นส่วนแล้วมารวมกันนะประดิษฐ์เป็นตัวปืนนะครับขึ้นมานะเก่าแก่มากๆนะครับของตุรกีนะนี่นะครับ พลิกปืนไปนะครับ ดูที่ทางด้านซ้ายของตัวปืน นะ ฟืบ ระบบกลไกก็เป็นทรง M4 นะครับนะศูนย์นะครับก็เป็นศูนย์หูหิ้วนะครับ จะปรับได้นะครับ ก็คือมีทั้งร่องบากแล้วก็ศูนย์โกดลิงนะเดี๋ยวให้ดูศูนย์นะครับ ศูนย์ปืน นี่ นะครับ ก็จะปรับศูนย์เนี่ยขึ้นลงนะสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ ถ้าเผื่อว่ามันกินสูงกินต่ำเช่นกันนะครับกระสุนหน้าก็สามารถปรับขึ้นลงได้นะเช่นกันนะครับ ด้านหน้าของตัวลำกล้องนะครับ ก็จะมีตัว เจ้าตัวนี้นะครับ Door Buster นะเอาไว้ติดสวยๆนะครับ หรือว่าปลอกลดแสงนะเอาไว้สำหรับจิ้มนะครับไปในประตูนะถ้าเผื่อว่าต้องการที่จะทำลายประตูหรือว่าเอาไว้แทงนะครับศัตรูเนี่ยก็ทำได้นะครับ ความยาวลำกล้องของปืนกระบอกนี้อยู่ที่ 14 นิ้ว นะ14 นิ้วนะครับ โดยที่ ในกล่องเนี่ยจะแถมโช้คมาให้ 5 ตัวนะครับ 5 เบอร์ รวมกับในตัวปืนก็เป็น 6 นี่คือโช้คที่แถมมาให้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะ ต้องการปรับกลุ่มกระสุนนะครับ จะใกล้กลางไกลก็ใช้เจ้าตัวนี้นะครับ ปรับม่านกระสุนได้ แมกกาซีนนะครับ ความจุของแมกกาซีนนะจะมีอยู่ 2 ขนาดนะครับ ก็คือจุได้ 10 นัดนะขนาดหนึ่งแล้วก็ 5 นัด นะครับ อีกขนาดหนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่งนะครับ ความยอดเยี่ยมในการออกแบบของแมกกาซีนนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือ แม็กสั้นนะ5นัดเนี่ยสามารถที่จะประกอบนะครับกับตัวปืน ด้านหน้า เจ้าตัวนี้นะครับ กด ปุ่มนี้ยุบ นะเพื่อให้มันไปล็อกนะครับกับตัวรางพิคาทินี่ด้านล่างนะครับ เสียบเข้าไป นะ เดี๋ยวผมลองเสียบให้ดูนะครับนี่ปึ๊บเนี่ยเข้าไปนะครับดันกรึบนะให้ล็อกก็เป็นตัวมือจับนะครับได้นะ โอเคเลยนะครับ ถือว่า ช่วยนะครับในเรื่องของการประคองปืนหรือว่าการ control ปืนได้ดีมากๆนะครับ เจ้าตัวนี้ ในส่วนของพานท้าย นะพานท้ายก็สามารถที่จะปรับนะครับไอ้เจ้าตัวแนบแก้มนะครับปรับขึ้นลงได้แล้วก็จะมีระยะนะครับขึ้นอยู่กับสรีระของผู้ยิงนะฮะกดบีบตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ขยับนะครับเลื่อนได้นะ เท่าที่ดูอยู่นะครับก็จะมี3ระยะ 1 2 แล้วก็3นะครับปรับได้3ระยะ นะ เดี๋ยวก็จะลองนะครับยิงทดสอบดูเรื่องของการทำงานของตัวปืน นะทางร้านนะครับบอกว่า ตัวปืนเนี่ยใหม่แกะกล่อง นะยังไม่เคยได้ยิงมาก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นตัวปืนที่ใหม่มากๆส่วนใหญ่แล้วปืนกึ่งอัตโนมัติเนี่ยจะมีปัญหานะครับเรื่องของการยิงแล้วมันอาจจะมีการติดขัดเพราะว่ายังไม่ผ่านการรันอินเดี๋ยวมาดูว่าตัวปืนนะครับกระบอกนี้จะผ่านไหมนะ ลองดูนะครับ ทีนี้นะครับลองทดสอบนะครับตัวปืนHUGLUนะครับ XR7 Plus นะกระบอกนี้นะครับ ข้อมูลตัวปืนนะครับอีกนิดหนึ่งนะถ้าเผื่อว่าเทียบนะครับในการผลิตปืนลูกซองของประเทศตุรกีทั้งหมดเลยนะครับโรงงานของฮุกกู้เนี่ยถือว่าเป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดทุนจดทะเบียนเยอะที่สุดแล้วก็พนักงานเยอะที่สุดนะครับนั่นถือว่า ไม่ธรรมดานะครับแบรนด์นี้ ลองดูนะครับ ใช้กระสุนนะครับโอบา9เมตรยิงที่ระยะ10เมตร ลองดูนะครับในเรื่องของกลุ่มกระสุนความยาวลำกล้อง14นิ้ว ลองดูนะครับ เล็งจี้ไปที่ตรงกลางตัวเลย ยิงจบ ปลดแมกกาซีน จะมีลูกนะครับในรังเพลิง1นัดเคลียร์ปืน ลั่นไกทิ้ง ปืนปลอดภัยนะครับ ขาโบะ เรียบร้อยมาดูนะครับกลุ่มกระสุน ชุดที่1นะในการยิงนะครับแปะ ตรงกลาง โอ้โหเรียกว่ากลางเป้ากลางตัวเลยนะครับแม่นยำมากๆนี่คือระยะ10เมตรไม่หลุดเลยนะ นี่นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวขยับไปที่ระยะสุดสนามนะครับเดี๋ยวให้พี่ป๋อมช่วยทดสอบนะครับระยะไกลนะฮะ3ผู้ร่วมทดสอบท่านต่อไปนะครับพี่ป๋อมทดสอบตัวฮุกกู้ นะกระบอกนี้นะครับยิงที่ระยะ นู่นนะครับสุดสนามเป้ารูปคนนะครับ1นัดลองดูกลุ่มกระสุนนะครับลองดู พร้อมแล้วยิงได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ ค้างลูกเลื่อนปกตินะครับปืนปลอดภัย เดี๋ยวเดินไปดูที่กลุ่มกระสุนนะครับระยะไกลนะครับตรงนู้นนะครับไกลๆเลย มาถึงเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ด้วยโช้คเบอร์ 3 Modify Choke นะครับนับ นะรูนะครับที่เข้านะครับได้นะเราดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะผมว่าครบแหละนะครับอาจจะซ้อนนะครับ อยู่นัดหนึ่ง นะ เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับผม ต่อไปจะทดสอบการทำงานของตัวปืนใหม่แกะกล่องนะครับกระบอกนี้ยิงกับเป้า IDPA นะครับเป้าละ2นัด ผู้ยิงพร้อมนะครับพร้อมแล้วเริ่มยิง โอ้โหเรียบร้อยนะครับ ทางสไลด์ปกตินะครับการทำงานราบรื่นเรียบร้อยดีนะครับเป้าก็ พุนๆกันไปเลยนะฮะตรงนู้นนะครับ ขอบพระคุณมากครับ คิวต่อไปนะครับผมทดสอบบ้างนะครับการทำงานของตัวปืนจุไป10นัดเลยนะแม็ก10นัดนะครับอ่ะลองดู ปึ๊บ เรียบร้อย กดแบ็ค เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับโอ้โห สบายนะไหลลื่นดีมากนะครับ ดูที่เป้านะพุนกันไปเลยนะฮะ โอ้โห น่าจะไม่หลุดนะครับโอ้โหสุดยอดชุดสุดท้ายในการทดสอบปืน HUGLU XR 7 Plus นะครับกระบอกนี้ก็จะใช้แมกกาซีน5นัดเนี่ยเป็นตัวด้ามจับนะครับด้านหน้า นะจุไปนะครับจำนวน5นัด เรียบร้อยนะครับผู้ยิงพร้อมแล้วยิงได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับการทำงานปกติราบรื่นดีนะครับปืนปลอดภัย นะครับขอบคุณมากครับ ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับตัวปืนลูกซองกึ่งอัตโนมัติกระบอกนี้ HUGLU XR 7 Plus นะครับนี่นะครับการทำงานไหลลื่นดีมากนะอย่างที่บอกนะครับว่าปืนกระบอกนี้เป็นปืนใหม่แกะกล่อง นะไม่ได้ run-in เลยนะครับแต่ก็ผ่านนะถือว่ายอดเยี่ยมนะครับในการออกแบบการทำงานของตัวปืนนะครับบวกกับลูกเล่นนะครับในเรื่องของแมกกาซีนนะก็สามารถที่จะเอาไปเป็นด้ามจับได้นะชอบนะครับกลุ่มกระสุนก็ดีโช้คมีมาให้ถึง6ขนาด นะโอ้โหคุ้มจริงๆนะครับเช่นเดิมนะครับถ้าเผื่อว่าเพื่อนสมาชิกสนใจก็สามารถติดต่อที่ร้านปืนรอยอนได้เลยนะครับนี่ โอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ